อยากรู้ไหมครับ ถ้าเกิดเราตายเนี่ยและมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทให้กับลูกเมีย เราต้องทำประกันปีละกี่บาท ตัวอย่างนะครับเสี่ยโยรักเมียมากอายุ สามสิบสอง ปีครับทำทุนประกันไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อนๆดูให้ดีนะฮะ เห็นไหมครับว่าเราจะชำระเบี้ยเนี่ยปีละ สองล้านห้าหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับผม สัญญามันคือ ยี่สิบ ปี หมายความว่าเราต้องชำระเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ปีฮะ และคุ้มครองเราจนกว่าจะเสียชีวิตหรืออายุ เก้าสิบเก้า ปีนั่นเองครับ ถ้าเกิดเราทำไปแล้ว หนึ่ง ปีนะฮะ เราเดินไปเกิดรถชนเสียชีวิตเนี่ย ประกันจ่ายให้เราเลยนะครับ หนึ่งร้อย ล้านบาท หมายความว่าเราเสียเงินแค่ สองล้านห้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ลูกเมียนะฮะเราได้เลย ร้อย ล้าน กำไรเห็นไหมฮะ แต่นะครับสิ่งสำคัญคือโยเนี่ยไม่อยากให้มองว่าการทำประกันมันคือกำไรขาดทุนฮะ แต่การทำประกันคือการปกป้องความเสี่ยงและความรักนะฮะ วันหนึ่งนะฮะถ้าเราไม่อยู่เราจากไปฮะ มูลค่าเงินตรงนี้แหละครับ จะสามารถนะฮะ support ให้คนที่เรารักหรือครอบครัวของคุณเนี่ยอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากนั่นเองครับ